เฮ้ยอยู่ดีๆกูก็อยากนอนนะถนน
We got one coming. We got one coming. Go, go.
ปีนทำไมมึงปีนทำไม และนี่คือวิธีการแปรงฟันของผมนะครับ เฮ้ยกูเลิกงานแล้วไอ้สัตว์กูเลิกงานแล้วกูนอนดีกว่าเออ กูจะแดกหัวมึง สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแก้โจทย์กันนะครับพอดีเร็วๆเถอะนะ และนี่คือเวลาที่คุณเดินกับเพื่อน และนี่คือเวลาที่ผมจะแข่งกีฬา นี่จับตายด้วยดิกูเดินโชว์เท่อะไรเป็นไงล่ะไอ้เฮียกูวิ่งได้เย้ยเย้กูจะได้แล้วสวัสดีครับวันนี้จะมาเล่นสเก็ตบอร์ดโชว์นะครับดูให้ดีครับ นี่เป็นไงเรา กระทืบแม่งเลยไอชืบและนี่คือวิธีการลงน้ำของผมนะครับ นี่มึงดูมึงดูกระดึบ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 ย่อปูม และนี่คือเวลาที่คุณทอดเฟรนช์ฟราย เออชื่อวิวกระเด็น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  โอ้